มันจะเห็นท้าวเวสหน่อยตอนแต่มุมนู้นไม่เคยเห็นเลยบังหลอดไฟ
ใช่
ลายอะหมายถึงลวดลายอะก็ดีอะก็สวยไงก็เออลวดลาย
แต่ไม่ดีตรงเสาไฟ
ไม่ต้องยืนเอียงหน่อยไหม
เสาไฟ
ไม่เป็นไร นี่ถ้าจิ้มมากวนอิมไหลมือ
อ๋อ
แหลมสุวรรณ
เอาหน้ายักษ์หลังสุวรรณ
ท้าวเทพ คุยโทรศัพท์
ขำน้องยุ้ยขำจะเยอะเลย
บู่ทองหรืออู้ปลาแรด
เอาจุ่มแล้วก็
ปลาแรดเผือก อุ้ยมีเต่า
แหลมมาเห็นไหมถู
สวยจังเลยเต่าปลาเขามีให้อาหารปลาด้วย
โอ้มีเต่ามีปลา
เขานึกว่าให้อาหารเขาอะเนาะ
ไม่มีมาเนี่ยไม่มีขายเหรอไม่มี
เฮ้ยเต่าก็บินมา
เยอะๆหน่อยพลิกดูดิ
มันไม่ติดแล้วเพราะว่ารองเท้ามันไม่มีร่องรองเท้าเป็นแบบไม่มีร่อง
แหลมสุวรรณ
ตอนนี้เราอยู่วัดแหลมสุวรรณนะคะ หรือเจ้าแม่กวนอิม จะอยู่ด้านข้างนะคะ เจ้าแม่กวนอิมที่นี่มีหลายปางด้วยมีท้าวเวสก็มีนะคะท้าวเวสสุวรรณข้างหลังนี่น่าจะเป็นโบสถ์อยู่กลางน้ำนะคะ มาไหว้พระเพื่อเป็นสิริมงคลค่ะ วัดแหลมสุวรรณค่ะ สวยงามมาก วัดแหลมสุวรรณนะคะ ตรงไหนคะพี่
เขาสั่งกระจายถ่ายง่ายเลย
วัดสังกระจาย โอ้ สวย วัดแหลมสุวรรณนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปถ่ายข้างในกัน หรือวัดเจ้าแม่กวนอิมนะคะ อันนี้ก็มีพระสังกระจาย พระสังฆจายนะคะ อยู่ข้างหลังสวยมาก เรามากราบท่านขอเป็นสิริมงคลแก่เราด้วยนะคะ ก่อนที่จะกลับกรุงเทพกันค่ะ กลับแล้วค่ะ วันนี้ก็สวย มีท้าวเวสสุวรรณ เจ้าแม่กวนอิมนะคะ มีพระสังกัจจายด้วยนะคะ อยู่ฝั่งนู้น น่าจะเป็นวัดเก่าแก่นะพี่นะ นี่เราเดินจะได้ธรรมจักรด้วย ได้ธรรมจักรโอ้ยวัดนี่สวย คือต้นไม้อะสวยพี่ นี่ได้ธรรมจักร มีธรรมจักร นี่ปางอุ้มบะ เอ๊ะพระศิวลี อันนี้คือพระศิวลีนะคะ เนี่ยเราก็คล้องคออยู่พระศิวลี วัดแหลมสุวรรณนะคะ ตรงไหนคะพี่
พระสังกัจจายถ่ายง่ายเลย
วัดสังกัจจาย โอ้ สวย
ต้องใส่ข้างๆนี้ไม่